อันนี้เราทรมานคนแก่อยู่หรือเปล่า เอาไม่มีคนแก่สักคนเลยเอาวัยรุ่นวัยรุ่นไปไหนหมดแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับ เช่นกัน จะคนสองคนกับใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไปเอาว่าเอามันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทางยกไปก็อาจมีบางที่ทำให้เสียใจก็อยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรมากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องมีผิดมีแพ้เป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ให้คอยปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Yeah oh oh อันนี้จะไปเชียร์บอลไหนเนี่ย โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่หากว่ามันมากไปเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกลโอ้ ดีกันได้ไหมจับมือได้เลยแต่อยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากเกินไปร้องได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักถึงแม้ที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกรอบหนึ่งเอ้าให้คิดว่ามันเป็น Yeah, oh, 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 oh. เฮ้ยเพลงตัวเองลืมได้ไงวะเนี่ย อีกรอบหนึ่งของจริงอยากจะขอโทษทีวันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้โอ้ยมือเปียกเลย มั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากเกินไปได้ไหมจ๊ะให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็คงไม่เข้าใจมันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตที่ต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดี กว่า จับตัวกันไปกันไป ให้คิดว่ามันเป็น รสชาติแห่งความรักคงเข้าใจมันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์จะสุขใจก็ทนอีกนิดได้ไหมคือเราคนข้างหน้าอย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Oh, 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 yeah. ชาว Chiangmai ทุกคนวันนี้ขอเสียงดังๆหน่อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้โห หน้าหนาวแล้วได้กลับบ้านแล้วนะครับ อากาศเย็นๆสบายๆนะฮะหลายคนเดินมาพร้อมครอบครัวครอบครัวนะฮะเหมาะกับงานนี้มาก ขอบคุณมากครับ ขอเสียงให้กับพี่นุ่นหน่อยฮะ กรี๊ดดังกว่าเราอีกอะ รู้สึกเขินเลยอะ อ่ะเพลงต่อไปแล้วกันนะครับอากาศดีๆแบบนี้ครับก็ มันก็ต้องเพลงนี้เลยนะ